ถ้าหารถครอบครัวที่เป็นสายลุยและช่วงล่างแน่น ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี ยี่สิบสอง จดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์หลักหมื่นคันนี้ ได้เป็นสีขาวนะครับ มี step sensor มาให้ระบบ เอ ดี เอ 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 จัดเต็มมาให้ เป็นโฉม Minor Change มาให้แล้ว พี่ๆท่านใดครับ ที่สนใจคันนี้ฟรีดาวน์ได้ จัดยอดได้เต็ม สนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้เลยครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจ MU-X มือสองทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับนำรถเข้าใหม่มานำเสนอ ตัวนี้จะเป็น Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ พี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวรถเจ็ดที่นั่งขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับและได้ช่วงล่างแน่นออปชั่นเต็มนะครับผมแนะนำนะครับ MU-X เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ช่วงล่างต้องเรียกได้ว่าดีที่สุดนะฮะเป็น five link พร้อมกับการเครื่องยนต์นะครับมี Euro Five มาให้ตั้งแต่โฉมปีประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วนะครับแต่คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นโฉม Minor Change นะฮะได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวท็อปสุดครับ ป้ายแดงตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเกือบหนึ่งล้านหกแสนนะครับเพชรยนต์ ราคาหายไปแล้ว ห้าแสนนะฮะคันนี้ตั้งขายที่ล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้น เลขไมล์แปดหมื่นกิโลครับ แล้วก็ตัวนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับผ่อนเพียงนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะฮะถ้าเป็นป้ายแดงนะผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วฟรีดาวน์ไม่ได้นะครับ อาจจะผ่อนอยู่ สองหมื่น กว่าบาทนะ แต่ว่าที่เพชรยนต์นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับและได้เป็นสีขาวสภาพสวยนะครับมาพร้อมกับออปชันที่จัดเต็มรวมถึงแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษครับที่เพชรยนต์มีดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะพามาดูเหมือนมา คิว อ่ามันรถเพิ่งเข้าก็จะ คิว ซี ไปด้วยนะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะฮะในเรื่องของตัวรถนะครับ เป็นตัวสีขาวเนาะในเรื่องของโครงสร้างนะครับจะพาดูว่ามีรอยบุบไหมเฉดสีนะครับแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเท่ากันไหมนะครับฝากระโปรงนะครับ กันชนหน้าแก้มข้างนี่ฮะสีเท่ากันหมดเลยนะครับไม่มีขาวเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่มีเหลืองนะครับปกติสีขาวถ้าเพี้ยนเนี่ยมันจะออกเหลืองเนาะแก้มข้างมาประตูนะครับมามือเปิดประตูนะฮะสีเดียวกันหมดนะครับสีเนียนกริบเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ ประตูเสร็จมาแก้มข้างด้านหลังนะครับมี ด้านตัวเขาเรียกว่า กันชนด้านท้ายหรือว่าจะเป็น กระจังท้ายนะครับประตูนะครับสีเนียนมากนะฮะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นอีซูนะครับโลโก้ MU-X นะฮะโลโก้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ ยืนยันว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะแต่ละชิ้นส่วนนะครับอุปสีต่างๆเนี่ยเนียนกริบรอยบุบไม่มีนะครับเลขไมล์แปดหมื่นไมล์น้อยนะครับพระเอกของเรานะฮะนี่ฮะสีต่างๆเนียนเลยนะครับไม่มีรอยบุบนะครับจากที่เดินดูมาสภาพดีมากนะฮะ กันศาสตร์ครับคันนี้ให้รอบคันมาแล้วนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะนะครับ ในเรื่องของตัวสีเหลี่ยมสันไม่มีบุบเลยนะฮะ มาถึงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมีเก็บงานนะครับสำหรับคันนี้ไม่ได้ขายตามสภาพนะนะครับ รถเพิ่งเข้านะฮะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง สี่ จุดนะครับ ไฟหน้านะครับไม่แตกนะฮะ เป็น projector lens นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟ daytime ครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะฮะ มีในเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส นะ มาให้แล้วนะครับ ตัวล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ไม่มีบิ่นนะฮะ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับ สภาพดีมากนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะ ตัวยางที่มากับรถนะครับ ดอกยางเนี่ยเหลือบานเลยนะครับ ข้ามเขาข้ามน้ำข้ามทะเลได้หมด ยิ่งเป็นเครื่องยนต์ขับสี่ด้วยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะฮะ นี่ ภายในตรงเบ้าโช้คนะครับ น้ำมันไม่มีรั่วซึมนะนะครับ รถสวยนะตัวนี้นะฮะ เท่ากับว่านะครับ คันนี้ได้รถปีใหม่ๆ ผ่อน หมื่นแปดพัน นะ เทียบกับป้ายแดง ป้ายแดงผ่อน สองหมื่น กว่านะครับ และของเราฟรีดาวน์ด้วยนะครับ นี่ฮะ ล้อแม็กครับ ยี่สิบ นิ้ว ไม่มีรอยบิ่น ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับ ตัวโช้คต่างๆนะฮะ ไม่มีสนิม แล้วก็ไม่มีน้ำมันโช้ครั่วซึมนะครับ บันไดข้างมีให้ครบนะฮะ แม็กด้านหลังเช่นกันนะครับผม ไม่มีรอยบิ่นนะฮะ ไม่มีรอยบิ่น แล้วก็ไม่มีรอยปีนฟุตบาท เนี่ยแม็กสวยจริงๆนะครับ แม็กสวยนะฮะ ด้านหลังนะครับ ในเรื่องของตัวรถนะฮะ พวกยางอะไหล่นะครับ โช้คด้านหลังนะฮะ ไม่มีรั่วซึมนะ น้ำมันนะครับ นี่ ให้ดูทุกจุดเลยนะฮะ มีครบแบบนี้นะครับ แล้วก็แม็กด้านหลังนะฮะ ไม่บิ่นนะครับ ตัวแม็กไม่ต้องเก็บงานครับ ยางนะฮะ ขอขัดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงแว็กให้นะครับ สวยเลยนะสำหรับคันนี้ กันสาดมีให้รอบคัน มือเปิดเป็น keyless นะครับ เปิดเข้ามาด้านในครับ ตัวในเรื่องของตัวสีภายในก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ สีน้ำตาลเข้มๆนะ บวกกับสีดำนะครับ ระบบไฟฟ้าฟังก์ชันครบ มีปรับออโต้กระจกนะฮะ บานคนขับนะ นี่ฮะ พวกแผงต่างๆครับ ในเรื่องของ step sensor กดปิดเปิดแอร์ด้านหลังนะฮะ ฝากระโปรงหน้าก็เปิดจากตรงนี้ได้ แป้นเบรกนะครับ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะฮะ แล้วก็คนใช้ตัวไม่ใหญ่นะครับ ในเรื่องของตัวเบาะนะครับ เนียนกริบเลยนะครับ แทบจะไม่ยุบเลยนะ แต่เดี๋ยวขอเอาผ้าไปตึงหน่อยละกัน เป็นเบาะคูแม็ก สภาพเบาะดีมากนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction เลขไมล์แปดหมื่นกิโลไมล์น้อยนะครับสำหรับคันนี้ นี่มีกุญแจ keyless มานะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะฮะ หน้าจงหน้าจอเดี๋ยวใส่ในเรื่องของประตูปิดก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เลขไมล์นะครับ แปดหมื่นสามพัน กิโล พวงมาลัยไม่มีช้ำ ปุ่ม multifunction ต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายได้ มี Adaptive Cruise Control มาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้ หน้าจอครับ touch screen นะ เชื่อมต่อพวก Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้หมดนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นโฉม Minor Change มาให้แล้วนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ Air Digital Auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เกียร์ออโต้ครับ มีระบบต่างๆให้เลือกปรับใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Terrain Command นะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนเนาะ จากขับสองเป็นขับสี่ จากขับสี่เป็น สี่ แอล นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ รับ Terrain Mode นะครับ นี่นะเวลาลงทางแล้วทางขรุขระนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอเคเลยนะ สวยนะครับ มีกล่องเก็บของต่างๆ มากมายนะฮะ เยอะ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจนะฮะ ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury แล้วก็มีแอร์แบ็กอยู่ในเสานะครับ กระจกมองหลังเนี่ยตัดแสงอัตโนมัติมีให้แล้วนะฮะ สวยมากนะครับ นี่เสา A นะครับม่านบังแดดครับ อันนี้เดี๋ยวไปหาฝาปิดใส่ให้เนาะนะครับ ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ สวยจริงนะครับ แผง เอ ดี เอ เอส ฮะ ตัวนี้มี เอ ดี เอ เอส ประมาณ สิบสาม ระบบนะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นแรกมันจะมีประมาณ สิบเอ็ด เพิ่มเข้ามาอีก สอง ระบบนะฮะ มีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ มีแจ้งเตือนก่อนการชน Adaptive Cruise Control คันนี้มีให้ครบเลยนะครับ สภาพดีความร้อนอยู่ในอุณหภูมิดีมากเลย อุณหภูมิปกตินะครับ รวมถึงโครงสร้างครับ สปอตเม็ดอาร์คแกะให้ดูก่อนนะครับนี่ สวยทุกเม็ดเรียงสวยเลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยทุกเม็ดนะครับ ต้องบอกว่าถ้าตรวจพบเจอนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ผมเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะฮะว่ารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับในตัวเหลี่ยมต่างๆ เค้าโครงนะฮะ นี่ฮะในเรื่องของเหลี่ยมครับ โอ้ไม่มีรอยบุบนะ ตรงนี้จะเก็บงานยากนะ ถ้ามีรอยบุบนะครับ ด้านหลังเช่นกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยอย่างกว้างเลย เบาะนิ่มๆ เนียนๆเลยนะนะครับฝ้าเพดานสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยยันอักขระมีแอร์ทุกช่องทางแบบนี้นะฮะ แล้วก็สปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบนะครับ สภาพดีมากนะฮะ มองหาจัดได้จัดนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครมองหาอยู่นะครับตะเข็บต่างๆ เห็นไหม ไม่มีบุบเลยนะครับ รถสวยมากนะฮะ เนียนกริบนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าได้คันนี้ไปไฟท้ายเนี่ยได้เป็น Full แอล อี ดี แบบ Light Guiding ไม่แตกนะครับ ไม่แตก บนหลังคา ตัวรับสัญญาณชีพฉลาม shark fin นะ มาให้แล้วนะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ เปิดฝาท้ายได้ สี่ วิธีด้วยกันนะฮะ วิธีแรกนะฮะสามารถเปิดจากรีโมทได้นะวิธีที่ สอง ก็สามารถเปิดจากตัว ฝาท้ายเอง วิธีที่ สาม ก็เปิดจากภายใน วิธีที่ สี่ ก็คือใช้ step sensor นะครับ เดินเข้าและถอยออกนะครับ ตัวเบาะเนียนเลยนะครับ พรมต่างๆนะตัวนี้นะครับ ยังใช้แบบเหมือนไม่ค่อยผ่านการใช้งานมานะครับ ช่องเก็บของต่างๆนะครับ แม่ลงแม่แรงนะครับ ในตัวอุปกรณ์แม่แรงนะฮะจะต้องมี สี่ อุปกรณ์ที่อยู่ในถุงนะครับหนึ่งเลยคือแม่แรงนะครับสองที่ขันแม่แรงนะครับสามนะครับตัวบล็อกลากจูงนะครับ ตัวที่เป็นกลมๆลากจูงนะฮะแล้วก็ สี่ ก็คือบล็อกขันล้อนะครับ ต้องดูดีๆนะ เวลาซื้อรถมือสองนะครับ ต้องได้มาให้ครบนะฮะไม่งั้นนะครับ จะต้องไปหาซื้อเองราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะฮะหัวน็อตทุกจุดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับ โช้คก็ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับ สภาพดีนะฮะตะเข็บต่างๆ เห็นไหม ไม่แตกนะครับ ไม่แตกสนิมไม่มีขึ้นนะครับ โช้คขึ้นสุดลงสุดเลยนะฮะฝาท้ายปิดง่ายๆแบบนี้ สภาพได้เหมือนใหม่เลยนะตัวนี้นะครับ ไมล์แปดหมื่นกิโลครับ ไมล์น้อยจริงๆนะฮะ ภายในอย่างแจ่มนะครับ แล้วก็โครงสร้างเดิมนะครับ สวยทุกเม็ดนะครับ ต้องบอกว่าสวยทุกเม็ดนะฮะคันนี้ ครับรถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันที่เข้ามานะนะครับ อยากได้คันนี้ต้องรีบจัดนะครับผม รถสวยๆมาไม่นานนะฮะ มาไม่นานอยู่ร้านไม่นานแน่นอนครับนี่ฮะวิสัยทัศน์ด้านผู้โดยสารนะครับออปชั่นจัดเต็มครับ มีในเรื่องของ bucket seat นะครับหุ้มหนัง ambient light เห็นไหมตัวนี้ไฟส่องสว่างนิดนึงเห็นไหมฮะข้างประตูมีให้ครบเลย นะครับ แล้วก็สปอตเมนงเม็ดอาร์ครับ เรียงสวยทุกเม็ดแบบนี้นะครับ อยากได้นะครับ ต้องรีบจัดนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เซลล์ที่นี่นะฮะ หกสิบ ท่านแย่งกันขายคันนี้อยู่นะครับ จองก่อนได้ก่อนครับ จองก่อนได้รถสวยนะครับ ผมมีเข้ามา MU-X โฉมเนี่ยเข้ามาหลายคันอยู่ นอกจากคันนี้นะครับ ผมมีคันหนึ่งนู่นสีแดง นะครับ แล้วก็มี Active เห็นไหมตัวสีแดงเนี่ยเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็น ปี ยี่สิบสาม นะครับ ราคา เก้าแปดเก้า คันนี้ล้านห้าหมื่นได้ขับสี่นะครับ ถ้าสนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าครับ เปิดเข้ามาครับ ดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้านะฮะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้ได้อ่า Euro ไฟว์แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียง เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อน อ่า นะครับ ก็เครื่องยนต์นะฮะ ค่อนข้างที่จะเดินเบานะครับ แล้วก็หัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นนะฮะ เคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะสายพาน โอ้โห ไม่มีเสียงเลยนะครับ แล้วก็เสียงไม่มีกึกกึกกักกักนะครับ เสียงรถนะครับ ไมล์แค่แปดหมื่น ไมล์น้อยเลยนะฮะ ก่อนส่งมอบรถผมจะเอาขึ้นห้อยเช็คกับไทยพัฒน์นะฮะ เช็คช่วงล่างเช็คเกียร์ครับ ผมมีตรวจรถให้ด้วยนะ สองร้อยสิบห้า รายการจากบริษัทชิคนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ รวมถึงเช็คแบตเตอรี่ครับ เช็ค ซี ซี เอ ให้ ถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ แต่ถ้าถึงเดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมด สาม เดือนนะครับ ในระหว่าง สาม เดือนถ้ามีแบตเสื่อมพี่เอาไปเปลี่ยน พี่เอาบิลมาเบิกกับผมได้เลยนะครับ แล้วหัวน็อตตรงนี้ฮะ ด้านบนและล่างไม่มีรอยขันไขนะครับ แล้วก็แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมานะครับ แผ่นเพจผมเช็คดูแล้วนะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะฮะมีเลขคัสซีเลขเครื่องครับ ต้องดูดีๆนะครับ ต้องดูให้ตรงกับสำเนาเล่ม แล้วก็ดูให้ตรงกับตัวเลขตัวถังด้วยนะครับคานหน้าไม่เบี้ยวนะ หัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ สีเนียนนะครับ คันนี้ใช้ได้นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ สภาพดีนะครับ เดี่ยมสันฝากระโปรงหน้าครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ ซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่ครบ รูระบายอากาศ รูระบายความร้อน สักหลาดกันความร้อนต่างๆ อยู่ครบ นี่คือรถเดิมนะฮะ ใครที่มองหา ใครที่สนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาเลยนะครับ กดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เหมือนกัน ติดต่อหาผมครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับ ผมจะย้ำอยู่เสมอ ซื้อกับคนที่ดูรถเป็น พี่จะใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปี ซื้อเต็นท์ที่มีมาตรฐานอย่างเพชรยนต์นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ